สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 97 ปรมาจารย์ความห่างไกลทั้ง 9 ที่ไกลสุดของเกาะทันเดอร์ในจักรวาลเสมือนจริง นอกวังที่รายล้อมไปด้วยหมอกหลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้น สิ่งต่างๆอยู่เหนือการควบคุมของฉัน หลัวเฟิงกล่าวยืนอยู่หน้าพระราชวังและไตร่ตรองถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าข้าออกไปไม่ได้สมบัติของข้าจะถูกเอาไปยากที่จะเอากลับคืนมาได้ หลัวเฟิง เสียงหนึ่งดังขึ้น หลัวเฟิงมึนงงและหันศีรษะไปดูเขาเห็นใครบางคนในเสื้อคลุมสีทองยืนอยู่ข้างหน้าผา เขาคือ Primal Chaos City ผู้นำที่มองเห็นเกาะทันเดอร์หลัวเฟิงเดินไปหาเขาและทักทาย ครู ผู้นำเมือง Primal Chaos เหลือบมองหลัวเฟิงและยิ้ม คุณมาที่นี่เพื่อพบฉันแต่คุณกำลังเร่ร่อนอยู่นอกประตู คุณบอกฉันก่อนที่คุณจะไปที่ใน Remoteness Space เพื่อค้นหากิ่งไม้และใบไม้ของ World Tree ต้นไม้โลกเพื่อผสมพันธุ์กับร่างกายที่3ของคุณ เกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดพลาด หลัวเฟิงตอบอย่างสุภาพว่า ฉันได้ทำตามแผนของฉันกับต้นไม้โลกแล้ว และฉันหวังว่าฉันจะได้มันมาบ้าง อย่างไรก็ตามมีบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างมนุษย์ของฉัน ผู้นำเมือง Primal Chaos มองไปที่หลัวเฟิง ร่างของฉันซ่อนตัวอยู่ในเกาะร็อกไอแลนด์ สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดใน Remoteness Space แต่ไม่คิดว่าจะมีทายาทอีกกลุ่มหนึ่งมาถึง หนึ่งในนั้นคือ จักรพรรดิกระจกเขามีชื่อเสียงในด้านทักษะการติดตาม และนั่นก็คือเขาพบฉันได้อย่างไรเขาต้องการสมบัติที่แท้จริงของฉัน และเขาก็โจมตีฉัน จักรพรรดิกระจก ผู้นำเมือง Primal Chaos ตกใจ คุณหนีรอดมาได้อย่างไรถ้าเขาโจมตีคุณ คุณสูญเสียสมบัติที่แท้จริงของคุณไปให้เขาหรือเปล่า ไม่ หลัวเฟิงตอบพร้อมส่ายหัว ฉันหนีไปได้ หนีไปได้แล้วเหรอ หัวหน้าเมือง Primal Chaos งงงวย แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงนักสู้ที่ไม่มีวันตาย แต่เขาสามารถสู้กับอัศวินแห่งจักรวาลได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยเทคนิคพรสวรรค์ของเขา ฉันมีสมบัติที่แท้จริงอีกชิ้นที่จะปกป้องจิตวิญญาณของฉัน หลัวเฟิงกล่าว สมบัติที่แท้จริงอีกชิ้นหนึ่ง ผู้นำเมือง Primal Chaos จ้องมองเขาสามารถอนุมานได้จากการต่อสู้ในอดีตของหลัวเฟิงว่าอาวุธพลังวิญญาณของเขาเป็นสมบัติที่แท้จริงแต่เขาไม่ได้คาดหวังให้เขามีสมบัติที่แท้จริงที่สามารถปกป้องจิตวิญญาณของเขาได้ หลัวเฟิง เขาพูด ตอนนี้คุณมีสมบัติที่แท้จริงกี่ชิ้น หลัวเฟิงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยสามปีกฉีหอวู่อาวุธพลังวิญญาณและสมบัติที่แท้จริงที่จะปกป้องจิตวิญญาณของฉัน มีเพียงสามเท่านั้น แค่สามหรอ ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว ฉันมีสมบัติที่แท้จริงเพียงชิ้นเดียวเมื่อฉันเป็นหลอร์ดแห่งภาค นับว่าตัวเองโชคดี หลัวเฟิงรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอาจารย์ผู้นำ Primal Chaos City ถามเขาว่าเขาได้รับสมบัติที่แท้จริงอีกสองชิ้นมาจากไหน แม้ว่าคุณจะมีสมบัติที่แท้จริงที่จะปกป้องจิตวิญญาณของคุณ แต่จักรพรรดิกระจกก็มีพลังของอัศวินแห่งจักรวาลและจะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆอย่างนั้น ผู้นำ Primal Chaos City กล่าว หลัวเฟิงโล่งใจที่ครูของเขาไม่ได้ถามว่าสมบัติที่แท้จริงทั้งสองมาจากไหน ไม่อย่างนั้นเขาจะต้องโกหกท้ายที่สุด Star Tower เป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขุมทรัพย์ที่แท้จริงเช่น Star Map และปีกจะถูกดูแคลนโดยปรมาจารย์จักรวาลจำนวนมาก ซึ่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง สมบัติที่แท้จริงเช่น Sky Wolf Palace เป็นที่ต้องการของปรมาจารย์แห่งจักรวาล และสมบัติที่แท้จริงเช่น Thousand Treasure River ต่างก็โหยหาโดยปรมาจารย์แห่งจักรวาลสำหรับแผนที่ระดับบนสุดอย่างแผนที่ดาว พวกเขาจะส่งเผ่าพันธุ์ของจักรวาลไปสู่ความบ้าคลั่ง แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลก็ยังโหยหาพวกมัน หลัวเฟิงรู้ดีว่าความลับของหอคอยดวงดาวไม่สามารถเปิดเผยได้ก่อนที่เขาจะสามารถควบคุมมันได้อย่างเต็มที่ มิฉะนั้นไม่ว่าคนจะอยู่ข้างเขากี่คนเขาก็ไม่สามารถหยุดความปรารถนาอันบ้าคลั่งของสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อื่นๆได้ ตามทฤษฎีแล้วฉันจะไม่หนีไปไหน หลัวเฟิงกล่าว อย่างไรก็ตามเขากำลังไล่ตามฉันใน Nine Remoteness Space ฉันพบ Nine Remoteness วังน้ำวนคิดว่ามันคงจะยากที่จะได้สมบัติที่แท้จริงกลับคืนมา หากพวกมันตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิกระจกแม้ว่า Nine Remoteness วังวนนั้นอันตรายอย่างมากและมีชื่อเสียง ฉันคิดว่าฉันจะไม่ตายทันทีอย่างน้อยฉันก็เลยลงไปในอ่างน้ำวน เขาหยุดครู่หนึ่ง วังวนอันห่างไกลเก้าแห่งนั้นคล้ายกับรูหนอน ฉันไปยังอีกโลกหนึ่ง สิ่งมีชีวิตพิเศษกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งทั้งหมดสูงและสีแดงมีเขาสีเลือด มีนักสู้จากเผ่าพันธุ์อื่นหลายร้อยคนที่เฝ้าทางเข้า โชคดีที่ฉันหนีรอดมาได้ฉันคิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ตามมาอีก และฉันไม่สามารถ teleport หรือส่ง God Country Transportation ในโลกนั้นได้สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือหยุดนิ่ง มีท้องฟ้าและผืนดินอยู่ที่นั่น ดังนั้นฉันอาจจะหลีกเลี่ยงการตรวจจับได้ชั่วขณะหนึ่ง ผู้นำเมือง Primal Chaos พยักหน้าอย่างอ่อนโยน คุณทำสิ่งที่ถูกต้องจักรพรรดิกระจกมาจาก Northern Territory Alliance และพฤติกรรมของพวกเขาชอบกดขี่ข่มเหง คุณจะไม่ได้ทรัพย์สินของคุณคืนถ้าคุณพลาด หลัวเฟิงเริ่มเหงื่อออก Tower Pearl เชื่อมต่อกับสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้ว่าจะไม่น่าเป็นไปได้ที่จักรพรรดิกระจกจะรับรู้ว่าหอคอยแห่งดวงดาวจะยอมรับใครบางคนในฐานะเจ้านายของมันหลังจากที่หอไข่มุกรวมเข้ากับจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตนั้นแล้วเท่านั้น ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องได้รับการคุ้มครองในทุกกรณี หลัวเฟิงมองไปที่ผู้นำ Primal Chaos City ตอนนี้ฉันควรทำอะไรดี ฮ่าฮ่าคุณกำลังขอความช่วยเหลือใช้ไหมอ หัวหน้าเมือง Primal Chaos กล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ฉันไม่เคยไปที่ Astral God Secret Region และฉันก็รู้เรื่องนี้เพียงเล็กน้อย แต่ฉันรู้จักสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดบางตัวในภูมิภาค Astral God Secret ที่สามารถท่องจักรวาลได้พิกัดจักรวาลของดินแดนประหลาดนี้คืออะไร เบื้องล่างเก้ามหาสมุทรอันห่างไกล หลัวเฟิงกล่าว ผู้นำเมือง Primal Chaos พยักหน้า จากนั้นฉันก็เดาถูกฉันสัมผัสได้แอร์ละมันถูกแทรกแซงโดยอาณาจักรนั้น มีสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ตัวในจักรวาลที่สามารถทำเช่นนั้นได้ หลัวเฟิงตกใจนั่นคือสิ่งที่ครูของเขามอบให้ และใช้เพื่อขอความช่วยเหลือจากครูของเขาในช่วงเวลาสำคัญ ฉันไม่เคยไปใน Remoteness Space แต่ฉันรู้ว่าต้นแบบของใน Remoteness Space เรียกว่า Nine Remoteness Master หรือปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล Primal Chaos City ผู้นำกล่าว ท้องฟ้าและที่ดินที่คุณอยู่คือบ้านของเขา เก้าความห่างไกล ท่านอาจารย์ หลัวเฟิงกระพริบตาของเขา ถูกต้องเขาเป็นปรมาจารย์จักรวาลแน่นอนว่าคุณไม่ควรไปเปรียบเทียบเขากับปรมาจารย์แห่งสกายวูฟอย่างน้อยใน Remoteness Master ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล ก็ทรงพลังเท่ากับฉัน หลัวเฟิงตกใจอย่างน้อยก็ทรงพลังเท่ากับอาจารย์ของเขา ผู้นำเมือง Primal Chaos มีสามร่างและทั้งหมดนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อใน Remoteness Master ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล พลังเท่ากับครูของเขา ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกลสามารถท่องไปในจักรวาลได้ และแทบไม่มีใครดีไปกว่าเขาเลย ผู้นำเมือง Primal Chaos ยังคงดำเนินต่อไป แม้แต่สำนักเทพบรรพบุรุษก็ยังปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ และเทพบรรพบุรุษทั้งสามก็เป็นเพื่อนกับเขา หลัวเฟิงฟังอย่างระมัดระวัง เขาแข็งแกร่งมาก ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Remoteness Space บ้านของเขาที่นั่นเขาอยู่ยงคงกระพันและไม่มีใครในจักรวาลสามารถเอาชนะเขาได้ หลัวเฟิงลืมตากว้างไม่จำเป็นที่ครูของเขาต้องโกหกเขา ทุกคนกล่าวว่า Primal Chaos City Leader นั้นไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ในขณะที่อยู่ในจักรวาลปฐมภูมิ พวกเขารู้เพียงเล็กน้อยว่าใน Remoteness Master ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล นั้นไม่แพ้ใครในขณะที่อยู่ใน Remoteness Space ใน Nine Remoteness Space เขาสามารถตระหนักถึงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ Primal Chaos City ผู้นำอธิบาย ต้นไม้โลกที่ทรงพลังที่สุด และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่มีพลังของปรมาจารย์จักรวาล ตราบใดที่พวกมันอาศัยอยู่ใน Nine Remoteness Space พวกเขาทั้งหมดรับใช้ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล นั่นเป็นสาเหตุที่สิ่งมีชีวิตสูงสุดอื่น ๆ ของจักรวาลไม่เต็มใจที่จะไปที่นั่น พวกเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบใน Nine Remoteness Space ฉันเองก็ไม่อยากไปที่นั่นนักสู้อมตะและอัศวินแห่งจักรวาลเต็มใจที่จะเสี่ยงไปที่นั่นเพื่อคว้าของมีค่าบางส่วน แต่ปรมาจารย์แห่งจักรวาลที่แท้จริงไม่ใช่ ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล เขาโหดเหี้ยมอยู่เสมอมันยากสำหรับเขาที่จะฆ่าปรมาจารย์จักรวาลในที่อื่น แต่ใน Nine Remoteness Space ของเขามันง่ายสำหรับเขาที่จะทำเช่นนั้น หลัวเฟิงรู้สึกทึ่งเขาไม่เคยคาดหวังว่าผู้สูงสุดดังกล่าวจะถูกซ่อนอยู่ใน Nine Remoteness Space ทายาทตลอดประวัติศาสตร์รู้เพียงข้อเท็จจริงพื้นฐานของอาณาจักรนั้น พวกเขาไม่แข็งแรงพอที่จะแสดงตัวตนสูงสุดนี้ เขาอยู่ยงคงกระพัน หลัวเฟิงกล่าวคิดเกี่ยวกับชะตากรรมของเขา อาจารย์อยู่ยงคงกระพันในจักรวาลปฐมภูมิ และใน Remoteness Master หรือปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล ก็อยู่ยงคงกระพันใน Nine Remoteness Space ฉันจะเป็นเหมือนพวกเขาผู้ไร้เทียมทานในจักรวาลสักวันหนึ่งในอนาคตหลัวเฟิงฝัน ตราบใดที่พวกเขาวางร่างหนึ่งของพวกเขาไว้ในสถานที่นั้น พวกเขาก็จะเป็นอมตะ Primal Chaos City ผู้นำไม่ตอบแต่กล่าวว่าใน Remoteness Master หรือปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล พลังเท่ากับฉันและเราได้ให้ความร่วมมือกันหลายครั้ง นอกจากนี้เขาเป็นหนี้บุญคุณฉัน เป็นหนี้บุญคุณท่านหรือ หลัวเฟิงกล่าว ถ้าคุณตกอยู่ในอันตรายจริงๆ และไม่สามารถหลบหนีได้ ผู้นำ Primal Chaos City กล่าวมองที่หลัวเฟิง ตะโกนว่า ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล ฉันเป็นสาวกของฉัน ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกลควบคุมใน Remoteness Space อย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นไม่สามารถซ่อนตัวจากเขาได้เขาจะรู้ทันทีเมื่อคุณตะโกนออกมา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอันตรายแบบไหน เขาจะช่วยคุณทันที หลัวเฟิงเข้าใจ ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว หลัวเฟิงขยับตัวและเขาพยักหน้า ฉันเข้าใจ ถ้าคุณตะโกนออกไปคุณสามารถขอให้เขาทำอะไรให้คุณก็ได้ ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว ตัวอย่างเช่นคุณสามารถบอกเขาว่าคุณต้องการใบไม้และกิ่งก้านของต้นไม้โลกระดับหลอดของภาคนั้น เขาจะตอบตกลงกับคำขอประเภทนี้แต่จำไว้ว่า ฉันเข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม เขายังคงมีร่างของโมชาซึ่งอย่างน้อยก็ให้โอกาสเขาในการหลบหนี ผู้นำเมือง Primal Chaos ยิ้มและกล่าวว่าไปได้ ครับอาจารย์ หลัวเฟิงทำความเคารพผู้นำและหายตัวไป